เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่สามร้อยแปดสิบเก้านะซึ่งพี่ก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดนะของฉบับ มหามกุฏราชวิทยาลัยนะในเรื่องราวของอรรถกถา นักกุลปิตะสูตรนะซึ่งในเรื่องนี้ก็มีถ้อยคำว่ากระแสเหล่าใดในโลกนะสติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้น นะเรากล่าวธรรมเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลายกระแสเหล่านั้นอันบัณฑิตจะปิดได้ด้วยปัญญา นะเพราะนั้นกระแสแห่งกิเลสทั้งหลายนั้นเนี่ย บัณฑิตก็สามารถที่จะปิดได้ด้วยปัญญา นะ ที่จะรู้เท่าทันถึงความเป็นจริงของชีวิตหรือในเรื่องราวของในภาระสูตรนะว่าขันธ์ห้านะชื่อว่าเป็นภาระ นะและผู้แบกภาระก็คือบุคคลนะการถือภาระเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ในโลก การวางภาระเสียได้เป็นความสุข นะบุคคลวางภาระหนักเสียได้แล้ว ไม่ถือภาระอื่นถอนตัณหาพร้อมทั้งมูลรากแล้ว เป็นผู้หายหิวดับรอบแล้วนะนี่ก็เป็น สำนวนทางธรรมนะก็คือถอนตัณหาแล้วเนี่ยก็ตัดตัดทั้งมูลรากแห่ง กิเลสทั้งหลายได้แล้วนะ ดับรอบแล้วก็คือแบบไม่ต้อง เกิดแล้วอีกเหล่านี้เป็นต้นนะนี่ก็คือในเนื้อหา ของพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเจ็ดนะ รวมถึงในถ้อยคำที่ว่าไม่ถือเอา ไม่ใช่ถือเอาเป็นอารมณ์นะไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่นะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้นะ หรือแม้แต่ธรรมของสัตบุรุษนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นธรรมของพระอริยะ นะเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือในเรื่องราวของผู้ที่มีจิตไม่กระสับกระส่ายนะไม่ดิ้นรนมีความสงบ นะและหากว่า ธรรมทั้งหลายฟังด้วยดีแล้ว นะ เอ่อ ก็ถือเป็นเอ่อ ความ งดงามของ ชีวิต เฉกเช่นเดียวกันนะ เพราะนั้น อันนี้ก็จะเป็นใน เรื่องราว นะของ พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเจ็ดนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของการจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขนะ เอ่อไม่ประมาทนะ มีความเพียร นะเอ่อมีใจมั่นคงนะ ย่อมมีธรรมอันเหมาะสมมีธรรมเป็นที่พึ่ง นะไม่สะดุ้ง ก็ย่อมอยู่เป็นสุขเหล่านี้เป็นต้น หรือในอรรถกถาอุทานสูตรนะที่พระองค์ทรงตรัสว่ายศย่อมเจริญยิ่งแก่ผู้ที่มีความหมั่น มีสตินะมีการงานสะอาดใคร่ครวญก่อนจึงทำ นะผู้สำรวมผู้เป็นอยู่โดยธรรมและเป็นผู้ไม่ประมาทเหล่านี้เป็นต้น นะ นี่ก็จะเป็นในเนื้อหา นะที่หลวงพี่ได้อ่านในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะซึ่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอมตะเป็นสิ่งที่มีความ สำคัญนะผู้ที่มี ปัญญานะก็จะสามารถ รักษา ความทุกข์นะและความเศร้าของเราได้อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือความยึดมั่นในคุณธรรมในการดำรงชีวิตของเรา นะที่จะต้องเอ่อ เปี่ยมไปด้วยหลักแห่งกุศลธรรมนะตามในหลักของอริยมรรคมีองค์แปด นะการมีสติปัญญาเข้าใจถึงกฎแห่งธรรมชาติเหล่านี้เป็นต้นนะของ กฎไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะการตื่นรู้ภายในนะ เพราะการตื่นรู้ภายในนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะที่จะได้ รู้เห็นในจิตใจของเรายอมรับนะตามความเป็นจริงนะการอยู่กับปัจจุบันขณะ นะเพราะ ในหลักธรรมคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องราวของความเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้นเนี่ยนะก็ยังมีหนึ่งในเรื่องราวของทางสายกลางหรือความสมดุลที่ จิตใจและร่างกายหากมีความสมดุลเนี่ยนะมันก็จะเกิด ผลลัพธ์ก็คือความสุขตามธรรมชาตินั่นเองนะเพราะนั้นจึงถือได้ว่าความสุขนั้นมันเป็นความหมายเป็นจุดหมายของการดำรงชีวิตของมนุษย์ชาวโลกของพวกเรา นะเพราะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทรงมองโลกแบบเป็นระบบนะไม่สุดโต่ง ข้างใดข้างหนึ่งจนเกินไปนะ รวมถึงการตื่นรู้การมีสตินะ การรู้เห็นตามความเป็นจริงความไม่หวั่นไหวนะมีจิตไม่ขุ่นมัว เหล่านี้เป็นต้นนะ หรือในเรื่องราวของความเข้าใจความภาคภูมิใจในความสุขของการทำงานที่มานำมาซึ่งคุณค่าต่างๆนะที่เราสามารถจะสร้างความหมายของชีวิตได้ทุกวันโดยไม่ต้องรอวันพิเศษใดๆนะ ทำความเพียรให้ดีทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เพราะถ้าหากว่าเราทำได้ถึง ความสำเร็จความสมปรารถนานะก็จะเกิดความปิติยินดีนะก็จะเกิดการดึงดูดความ สำเร็จนะ เพราะว่าในชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยก็พึงจะต้องเปลี่ยนไปด้วยคุณธรรมนะมีความพอดีมีความพอเพียงนะมีปัญญารู้เท่าทัน นะสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละถือว่าเป็นแนวทางที่จะไปสู่ความสุขที่แท้จริงเพราะฉะนั้นที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกถึงเรื่องของเทคนิคต่างๆนะเช่นความไม่ฟุ้งซ่านนะการลงมือทำงานโดยทันทีความไม่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ การไม่คิดมากเกินไปนะหาแรงบันดาลใจ รวมถึงการตั้งเป้าหมายนะที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายนั้นนะแล้วก็วางแผนที่จะไปถึงจุดหมายนั้นให้ได้ด้วยความอดทนด้วยการเรียนรู้มีอะไร ขาดตกบกพร่องก็รู้จักการปรับปรุงนะ จัดสรรเวลาให้ดีนะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมองหาโอกาสนะที่จะได้เกิดขึ้นนะ ในขณะใดที่เหนื่อยก็ต้องพักผ่อนนะและประการสำคัญก็คือการทำสมาธินั่นเอง เพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละถือว่าเป็นความมั่งคั่งของชีวิตก็คือ การมีสุขภาพที่แข็งแรงมีจิตใจที่สงบนะมีเงินที่พอใช้นะไม่ อัตคัดขาดแคลนมากจน เอ่อเกินไปเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้นในความเกิดขึ้นแห่งธรรมนะที่เกิดแต่ความหมุนเวียนไปนะตามความแปรปรวนแห่งวิญญาณเนี่ยมันย่อมครอบงำจิต ของเราได้นะความแปรปรวนนะ ที่กระทบนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันครอบงำเราได้ทั้งความ สุขความทุกข์ นะความผิดหวังสมหวังนะเพราะนั้นความไม่สะดุ้ง หวาดกลัวนะก็เกิดจากความไม่ยึดถือนั่นเอง นะเพราะนั้นในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสถึงเรื่องของการจัดกระทำไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลนะเพื่อความสุขของชนหมู่มากนะอยู่ด้วยความไม่ประมาทมีความเพียรมีใจตั้งมั่นอยู่นะมีธรรมมันเหมาะสมมีธรรมเป็นที่พึ่ง ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือ ในเรื่องราวของ การทำงานนั้นก็เช่นเดียวกันนะในอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะที่เราต้องพิจารณาใคร่ครวญ คราใดที่มีอุปสรรคเราก็ พยายามที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคนั้นด้วยจิตใจที่ สงบ นะ มีความมั่นใจนะ มี กฎแห่งธรรมะกฎแห่งการปล่อยวางนะการเห็นคุณค่าของตัวเราเองเหล่านี้เป็นต้นนะโดยมีจิตอิสระที่มัน หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหลายทั้งปวง นั้นในคราใดที่มัน เกิดความผิดพลาดในชีวิตนะเราก็ต้องยอมรับนะในผลนั้นนะอดทนต่อสิ่งนั้นนะแล้วก็พยายามมุ่งมั่นทำความดีนะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะควบคุมอารมณ์ตัวเอง นะมีความเป็นอิสระนะอยู่กับปัจจุบันขณะนะหรือแม้แต่การ พัฒนาตัวเราเองนะ ด้วยความมีเมตตาด้วยการปล่อยวางนะด้วยการรับฟังต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นคำสอนที่เป็นอมตะที่มีความสำคัญมีความหมายและสำคัญยิ่งนั้นเนี่ยจึง อยู่ในพระไตรปิฎกในเล่มต่างๆนะที่ พระองค์ได้ทรงตรัสไว้หรือแม้แต่พระอรรถกถาจารย์ก็ดีหรือพระสาวกก็ดี นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นการมีญาณอย่างรู้ นะจากการประพฤติปฏิบัตินั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะฉะนั้นสติที่เป็นเครื่องกางกั้น กระแสแห่งกิเลสทั้งหลายนั้นเนี่ยมีผลอย่างมาก หรือความไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันก็ทำให้เรา วางภาระ หนักนั้นไปได้นะ เมื่อเราวางภาระ หนักนั้นไปได้เนี่ยความเครียดมันก็จะน้อยลงนะมันก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นสุขภาพมันก็จะดีขึ้น นะ แล้วมันก็ เกิดความสำลิดใน ผล ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะเพราะนั้น ก็ขอเราได้ฝึกสมาธิด้วยการหายใจยาวๆลึกๆนะจนท้องพองนะที่เขายุบหนอพองหนอก็ ก็คือแบบยุบก็คือแบบ ยุบก็คือหายใจออกจนท้องแฟบ ยุบหนอพองหนอก็คือแบบ หายใจจนท้องอากาศเข้าไปเต็มท้องเลย พองหนออะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่นะแต่หลวงพี่นั้นจะใช้พุทโธนะไม่ใช้ยุบหนอพองหนอ ใช้พุทโธพุทโธเพราะว่าการภาวนาด้วยพุทโธก็เหมือนกับเป็นการ เอ่อระลึกถึงพุทธะระลึกถึงองค์พระศาสดานะแล้วก็คำ คำว่าพุทโธมันเป็นคือท่านเป็นคำที่แบบเป็นสิริมงคลน่ะนะพุทโธได้มากเท่าไหร่เป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านครั้งเงี้ยโอ้มันก็เป็นอะไรที่แบบ เป็นกำไรชีวิตอย่างมากมายนะวันนั้นก็ขอให้เราได้ใช้ชีวิตด้วยโหมดที่มันง่ายๆนะไม่แยกย้อน ซ่อนเงื่อนมากจนเกินไป นะใช้ชีวิตแบบอย่างที่บอกอะมีความเรียบง่ายนะอารมณ์ไม่หวั่นไหว มากจนเกินไปนักนะดำรงตนอย่างพอเพียงนะพัฒนาตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ นะมีความตื่นรู้นะ มีธาตุรู้ในตัวคือส่วนใหญ่แล้วบางทีเราจะลืมนะลืมในเรื่องราวของธาตุรู้ในตัวเพราะถ้าหากว่าเรารู้ถึงธาตุรู้ในตัวรู้ถึงปัจจุบันขณะนะได้เห็นถึง สิ่งแวดล้อมภายนอกนะที่อำเภอเชียงดาว นะแห่งนี้ที่วัดสว่างอารมณ์ สว่างก็สุขสว่างอารมณ์นะเป็นเรื่องราวของจิตใจคือจิตใจที่มีความเบิกบานแจ่มใสนะคือความเป็นพุทธะความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย นะความเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคลนะในเรื่องราวของสัตตบุรุษต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเพราะนั้นธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ทรงตรัสไว้เนี่ยเราก็พึงได้ฟัง ด้วยความ ตั้งใจนะด้วยความ มุ่งมั่นนะที่จะประพฤติปฏิบัติตามนะที่พระองค์ได้ทรง ตรัสสอนไว้นะเพื่อความ เกษมในจิตใจนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วรู้ชัด นะตามความเป็นจริงเหล่านี้เป็นต้น อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมนะที่พุทธศาสนาจะเน้นมากนะในเรื่องกฎแห่งกรรมนะที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมัน ไม่ได้ผลทันทีทันใดก็อาจจะเป็นเพราะกรรมเก่าเราอาจจะไม่ดีมาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ดังนั้นคาใดที่มันผิดหวังก็ ใช้ความสงบในจิตใจที่จะค่อยๆ ใคร่ครวญพินิจพิจารณาแล้วก็รู้ตามความเป็นจริงว่าชีวิตมันมีได้ทั้งความสุขความทุกข์มีได้ทั้งความผิดหวัง สมหวังเพราะนั้นขอให้เราได้ค้นพบ นะสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราเองซึ่งเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่ มีความละเอียดอ่อนนะมีความอ่อนโยน นะมีความ เบิกบานปิติยินดี เมตตากรุณาต่างๆเหล่านี้ ให้ได้ระลึกถึงในสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยสติ นะด้วย สิ่งที่ เป็นนามธรรมนะเป็นวิญญาณธาตุหรือธาตุรู้ตัวนี้เป็นตัวที่มีความสำคัญนอกเหนือจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม ธาตุไฟในขณะใดที่แบบมีผู้วิจารณ์เราเราก็ต้องไม่หวั่นไหวในคำวิจารณ์นั้นนะ ไม่ต้องไป หวั่นไหวนะเพราะว่า ทุกคนก็ต้องถูกวิจารณ์ได้ทั้งนั้นนะถึงแม้ว่าในโลกสังคมปัจจุบันก็อาจจะมี ข้อโต้แย้งโต้เถียงกันมากมายมีคำวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงนะแต่ว่าเราก็ขอให้ได้ทำใจเถอะว่ามันเป็น ธรรมดาที่จะต้องยอมรับถึงความเป็นจริงของ โลกปัจจุบันนะขอให้เราได้ใช้ชีวิตนะอย่าง เรียบง่ายด้วยความ เข้าใจนะด้วยความเข้าใจไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะเขาอาจจะรวยเป็น มากมายเราไม่ได้รวยอย่างเขาก็ไม่เป็นไรนะขอให้เรามีสุขภาพดีนะก็ดีที่สุดละเพราะว่าในสิ่งสมบูรณ์แบบมันไม่มีในโลก ประการสำคัญการหาตัวอย่างนะผู้ที่ประสบความสำเร็จนะการหาแรงบันดาลใจ นะ เอ่อ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแต่ก็ต้องเป็นแรงบันดาลใจที่ไม่เพ้อเจ้อไม่เพ้อฝันนะเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคชะตา นะเสี่ยงในตลาดหุ้นตลาดคริปโตอะไรพวกนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่นะหลวงพี่มองว่ายังไงมันก็ไม่ใช่ นะสิ่งเหล่านี้มัน มันไม่ใช่ของจริงนะซึ่งถ้าพวกเราไม่ ไม่ไม่จำเป็นอย่าไปหลวมตัวเข้าไปยุ่งเลยมัน มันเป็นการพนันที่แบบว่าแนบเนียนมากแล้วเราไม่สามารถจะสู้เขาได้เข้าไปเล่นเมื่อไหร่เราก็คือแมลงเม่าที่อยู่ใน กองไฟเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นก็อยู่ตามอัตภาพตามความพอเพียงนะด้วยความ พอดีพอเพียงนะ เรียบง่าย นะสมถะ ต่างๆเหล่านี้มันเป็นความ งดงามของชีวิตนะเพราะนั้นในเรื่องราวของสติเป็นเครื่องกั้นกระแสแห่งกิเลสทั้งหลายเนี่ยก็มีอยู่ในอรรถกถาอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะว่ากระแสเหล่าใดในโลก สติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้น เรากล่าวธรรมเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลายกระแสเหล่านั้นอันบัณฑิตจะปิดได้ด้วยปัญญาคือกระแสกิเลสเนี่ยปิดได้ด้วยปัญญานะคือรู้เท่าทันรู้เห็นตามความเป็นจริงนะหรือในเรื่องราวของภาระสูตรนะที่ว่าขันธ์ห้าเป็นภาระที่เราควรจะต้องวางนะถ้าเราวางได้เราก็เบาถ้าวางไม่ได้เราก็หนักนะ ก็จะมีอยู่ในถ้อยคำของพระไตรปิฎกเล่มนี้ว่า ขันธ์ห้าชื่อว่าภาระแลนะคือเป็นภาระนะ และผู้แบกภาระคือบุคคลนะคนคนก็คือคนแบกภาระแหละ การถือภาระเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ในโลก นะถ้าเราถือยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นความทุกข์ในโลก การวางภาระเสียได้เป็นสุข นะการวางภาระเสียได้เป็นสุข บุคคลวางภาระหนักเสียได้แล้วไม่ถือภาระอื่น ถอนตัณหาพร้อมทั้งมูลรากแล้ว นะเป็นผู้หายหิวดับรอบแล้วก็คือแบบสมถะแล้วนะดับรอบแห่งการ เอ่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของการ มีความหมั่นเพียรนะก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เช่นเดียวกันนะว่า ยศย่อมเจริญยิ่งแก่บุคคลผู้มีความหมั่นนะก็คือมีความขยันหมั่นเพียรนะมีสติ นะมีการงานสะอาดนะการงานสุจริตอ่ะใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำคือพินิจพิจารณาให้ดีผู้สำรวมผู้เป็นอยู่โดยธรรม และเป็นผู้ไม่ประมาทเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นใน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะถือเอามาเป็นอารมณ์นะพยายามที่จะได้ยึดหลักธรรมตามคำสอนพุทธองค์ด้วยจิตที่มีความสงบไม่กระสับกระส่ายนะ มีความประพฤติปฏิบัติชอบนะเข้าถึงกุศลกรรมทั้งหลายนะ มีความเกษมนะจากหลักธรรมอันล้ำเลิศนะหรือการรู้ชัดตามความเป็นจริงนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเมื่อจิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วเนี่ยนะมันก็เกิดเป็นสมาธินะเป็น เอกคตารมณ์นะเพราะฉะนั้น การเกิดขึ้นนะตั้งอยู่ดับไปนะความแปรปรวนเปลี่ยนไป นะ แห่งวิญญาณธาตุนะที่มาครอบงำจิตใจของเราเนี่ยเราก็พึงจะได้ไม่ สะดุ้งหวาดกลัวหวาดหวั่นนะมีความ ภาคเพียรมีใจมั่นคงโดยใช้หลักธรรมเป็นที่พึ่งเหล่านี้เป็นต้นนะนี่ก็คือในเนื้อหาของพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดนะเท่าที่หลวงพี่ได้อ่านแล้วก็ได้ จดจำเอามาได้มาพูดคุย กับเราในวันนี้ก็เหมือนกับเป็นการเอามาเผยแผ่ไม่ได้เอามาสอนนะเพราะว่าหลวงพี่ก็เป็นพระ เป็น เป็นพระสาวกที่แบบว่าก็นำ เป็นหน้าที่ที่ได้เผยแผ่พระศาสนาก็คือเอาจากพระไตรปิฎกนี่แหละอ่านมายังไงก็ เอามาพูดคุยกันนะซึ่งในเรื่องของอรรถกถานะกุลปิตสูตรก็อยู่ในหน้าสิบสาม ในภารสูตรเรื่องขันธ์ห้าให้วางซะได้อยู่ในหน้าห้าสิบแปดหรือในอรรถกถาอุทานสูตรนะที่ว่ายศย่อมเจริญยิ่งแก่ผู้มีความหมั่นก็อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองซึ่งเราก็สามารถไปเปิด เปิดดูได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นส่วนในวลีต่างๆนะเช่นการยึดมั่นคุณธรรมนะ การ ไม่ถือเอาโดยเป็นอารมณ์นะธรรมะของสัตบุรุษจิตสงัดไม่กระสับกระส่ายนะธรรมทั้งหลายพวกท่านฟังแล้วด้วยดีอะไรต่างๆเหล่านี้นี่เป็นวลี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 หรือเป็นประโยคบ้างอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะแต่ว่า ไม่สามารถที่จะเอ่อ เอ่อ เอามาพูดได้ทั้งหมดได้นะก็คงแต่ เอาเฉพาะคำที่แบบ อ่านแล้วเข้าใจเพราะว่าบางทีอ่านแล้วไม่เข้าใจก็มีนะเราก็ผ่านไปเพราะอ่านแล้วไม่เข้าใจ หลวงพี่ยังไม่เข้าใจเลยแล้วจะมาพูดให้เข้าใจได้ยังไงมันคงเป็นไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นในวันนี้ได้มาที่วัดสว่างอารมณ์ ขอชื่นชมความเงียบสงัดเป็นหนักหนาอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เช่นนี้นา มี ภูมิประเทศที่งดงาม คำสอนขององค์พระศาสดาย่อมอมตะและสำคัญเป็นหนักหนาเช่นนี้ได้ใช้ปัญญารักษาความทุกข์อย่างมั่นใจ มีสติปัญญาเข้าใจในธรรมชาติย่อมงดงาม มีความตื่นรู้ภายในยอมรับความจริงทั้งหลาย ไม่ยึดมั่นหากจิตใจร่างกายสมดุลพันความสุขย่อมเกิดได้นั้นอย่างแน่นอน พุทธองค์ทรงมองโลกแบบเป็นระบบไม่สุดโต่ง กระโยงหลบเช่นนี้ได้นะขอให้เราตื่นรู้มีสติในทันใดผู้ใดเห็นธรรมนั้นผู้นั้นย่อมเห็นเรา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงนั่นไม่หวั่นไหวมีจิตไม่ขุ่นมัวเช่นนี้นั่นมีสติเป็นเครื่องกั้นกระแสเช่นนี้พัน บัณฑิตจะเปิดได้จะปิดได้ด้วยปัญญาส่วนขันธ์ห้า ผู้แบกภาระ นั้นย่อมเป็นทุกข์หากวางภาระได้ย่อม เป็นสุขเป็นหนักหนาถอนตัณหาทั้งมูลรากแห่งกิเลสได้เช่นนี้นาย่อมดับรอบแล้วหนาอย่างแน่นอนมีจิตอิสระจาก สิ่งพันธนาการ ฝึกสมาธิด้วยการหายใจเช่นนี้นั่นเวลานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ขอให้เรา ยึดมั่นการบริหารเวลาชีวิตคือการสะท้อนของจิตใจยอมรับความเป็นจริงเช่นนี้ได้ย่อมดีนั่นใช้ชีวิตแบบยอมรับอดทนครับความดีพันเรียบง่าย อิสระ นั้นย่อมงดงามพัฒนาตนเองอย่างดียิ่งมีเมตตาในทุกสิ่งเช่นนี้ได้ปล่อยวางในทุกสิ่งเช่นนี้ไง ภายในนั้นคือการปล่อยวางส่วนภายนอกคือการจัดวางนั่นเราคงไม่สามารถละทิ้งหน้าที่ได้ ขอให้เรามีความมุ่งมั่นในไทยในสร้างตัวตนของเราขึ้นมาได้อย่างงดงามค้นพบความจริงของชีวิต แม้วุ่นวายภายในดวงจิตเช่นนี้นั่นขอให้รักษาความสงบภายในย่อมดีพันอย่าหวั่นไหวต่อคำวิจารณ์นั้นย่อมงดงาม หากจิตใจร่างกายมีความสมดุลความสุข สมบูรณ์ย่อมเกิดนั่น จิตใจที่สงบ สำคัญพลัน ขอให้เราใช้เวลานั้น คุ้มค่าเอ่ยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดในเรื่องราวของอรรถกถานกุลปิตสูตรในหน้าสิบสามในภารสูตรหน้าห้าสิบแปดนะแล้วก็ อรรถกถาอุทานสูตรในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายของผู้ที่ได้ทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ขอได้โปรดได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้ง แก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร